สวัสดีค่ะไป ออกเดินกันเพื่อนๆ ออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้แดดดีนะคะ แดดดีมาก เดินไปข้างนอก ออกย่างเล่นออกย่างเล่นวันเสาร์นะคะ เดินนะคะ วันนี้ดีมาก แต่งตัวบุญรอดปอดแหกก่อนนะคะ แม่บุญรอดจะพาเดินก่อนนะคะทำไงดี ไม่อย่างนี้ล่ะ อย่างนี้ล่ะ ไปเดินพาเดินนะคะ ปอดแหก เดินออกกำลังกายก่อนเพื่อนๆ อย่าเป็นลมเด้อ อย่าเป็นลมเด้อบอกบอกตัวเองนะคะ ไป เดิน แดดดีดีเป็นพี่น้อง ลายดอกนะคะ ลายดอกนะคะ พี่น้อง summer นะคะ summer แล้วได้อพี่น้องไปหาเบิ่งดอกไม้กัน วันนี้แม่บุญรอดจะออกนะออกข้างนอกนะคะ เป๋าแดง หมวกก็แดงเสื้อก็ลายดอกนะคะ ปอดแหกนะคะวันนี้โอ้ ค่อยๆย่างพี่น้องย่างเดี๋ยวไหลวิน ว้า ว้าย อ่ะเอา เดินแค่นี้ก็หอบแล้วนะเนี่ย โอ้ย หอดบ่นอพี่น้องเอ้ย สิถึงบ่นอ กระเป๋ากระแดงแก๊ดๆนะคะวันนี้แหลนะคะ ขอแหลสักวันนะคะเพื่อนๆ เอา ดู ดูนะคะ อืม <laughs> สวยมากสีแดงดอกไม้แดงนั้น พี่น้องขึ้นหอบทีนะ เป็นอหย่างก็หอบพี่น้องเอ้ยสิหอดบ่บัดนี้ สิถึงหางบ่พี่น้อง อ้าว ดอกไม้สวยนะคะ ดอกไม้สวยนะคะ อ้าดอกไม้สวย โอ้ย หอบพี่น้องหอบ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  ทำไง ให้จังไดล่ะพี่น้อง มันอยากออกอาบแดด แต่หัวเพ้นได้บัดนี้ ยาหม่องยาดมพกด้วยนะ <laughs> ไว้ผู้เฒ่าแล้วพี่น้อง ปีนี้เป็นเฒ่าแห้ง ปีนี้ไว้เกษียณแล้วนะคะ เกษียณทั้งอยู่ประเทศ Norway ทั้งเกษียณประเทศไทยพี่น้องเอ้ย เอายังไงดี เฒ่าคักเฒ่าแน่ เกษียณฮอดสองประเทศ เกษียณทั้งอยู่ประเทศไทยทั้งอยู่ประเทศ Norway โอ้ย รวยเงินเกษียณแล้วข่อยบาดนี่ เฒ่าหลาย เฒ่าดับเบิลเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ฮึบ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  ค่อยๆเดินไปเพิ่งบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงกระแดดวันนี้พี่น้องเอ้ย โอเคโอเคโอเคแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ยแค่นี้ก่อนนะคะ มาดามขอเดินเดินเดินลั่นลาก่อน เบื้องแต่อัน อุ้ยผักกามก็ออกแล้วพี่น้องผักกุ้มก็ออกแล้ว ผักก็ออกแล้วพี่น้อง เบื้อง ผักนี้กินได้นะคะ ผักกุ้มพี่น้อง ผักกุ้มหน่อย พี่น้อง หยอดผักกุ้ม แตกเอาปะไอแปะ กินได้ได้พี่น้องเด้อ นี่หยอดผักกุ้มหน่อย นี่นะ ต้นไม้ต้นอะไรก็จะแตกออก พูดพี่น้องมาก อืม นี่ยอดผักกุ้ม ผักนี่สิขั้นสมแซ่บพี่น้อง ผักนี่สิขั้นสมแซ่บได้พี่น้องผักกุ้มนะ ดอกไอ้เจ้าไอ้แกะนะคะ พูดละพี่น้องมันสิดก แต่มาดามบ่ค่อยกิน โอเคนะคะแค่นี้แหละพี่น้องบ๊ายบาย ออกสำรวจก่อนนะคะ เดินออกโดยช้อปปิ้งนะคะ หาสำรวจเบื้องพักเบื้องหงาตาม บุญรอดปอดแหกนะคะวันนี้ วันนี้ขอบุญรอดปอดแหกนะคะเพื่อนๆเอ้ย ไม่อยากจะพูดบ๊ายบาย อืม <laughs> สาว Norway นะคะบ๊ายบายรักทุกคนค่ะ บ่ายโมงนะคะแดดไหลบ๊ายบาย